เอาผู้ใดได้ปูได้ปลาหลายๆก็อยาก
มา
มากอบเลย
โอ้ใหญ่นี่ปลานิ้นล่ะนี่
มากอบเลยการ
เออหมานก่อนหมู่เลยปลานิ้นล่ะ
ซื้อเป็นกระถาซื้อ
โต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 
เอาลูกน้ำบัดเนี่ย
ปลานิ้นล่ะ
ใครพี่น้องให้หลายๆด้วยครับเด้อ
เออโต
ผม
ปลาบูบ่ เออพอลันแล้วก็หมานนั่น
<laughs>
อืมโต
สำหรับคณะกรรมการนะครับเด้อ สำหรับคณะกรรมการ
โอ้
แทนเบิดทุกคนแล้วผมไปเช็คละ
โอ้ดึกดึกไก่พร้อม
ตัวแทนมาเบิดทุกหม่องทุกคนแล้ว
กระดุงคลองคลองเหมือนปลาพิษ เอามันมีปลาขาวน้อยมัน
โอ้จวดขนาด ปลาปลาอะไรนะ ปลาบูบ่ปลาคอ โอ้ยห้องแล้วห้องแล้ว ห้องแล้ว ห้องแล้วโดดแล้ว บวบ อืม เออโถ ปลาไหนนะยาย ตะเพียนวะ โอ้ย โอ้ตัวงามแท้ โอ้ โอ้ โอ้โต ปะโตปะโตปะโตสวายบ่ยาย โอ้ ปะโตปะโตปะโต ปะติโต
เราเซียนป่านะ
เออ เออ แล้วปลาใหญ่เขาจะเอาตะกำหางถูกต้องเลยเนาะ เออ อืม ตัวใหญ่คัก ติดเงี้ยงมันเนาะมันเลยนี่เนาะ เออมันพัน โอ้ดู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 ปึ๊บดูดูดูไหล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 ลงไม่อ่ะเออตีโทไม่หยังอ่ะไม่หยังอ่ะไม่หยังอ่ะเอ้ย
โซ่สิมาหาตัวนึงเอาแห่เพราะเรา
น่ะนี่ได้ตัวหนึ่งอันนี้ยายเออลุ้นนั่นกล้องใส่อยู่นั่นดิไหนแห่พลังน่ะปึ๊บปึ๊บอือหือจวดเอารออีกคนหนึ่งจวดหนึ่งดูจวด
แม่นบ่ตาลายว่าอยู่ใน
โอ้
แห่ แห่อยู่เนี่ย โอ้ยคอยว่ามันทวงปลาค่อย
เพี้ยนน้อยไปยาย
ตะเพียนน้อยโซ่สิมาหา
โอ้โหแจ๋วอ๋อติโถหวานจบขนาดไหนลองดูเออติโถนี่โธ่ตัวงาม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 หีตะเพียนเท่าไหร่ยายนี่อ่าขอให้เข้าไว้ก่อนเออเออป่าพี่อ้าย
เป็นไรมาละ
เหน็บใส่อะไรมานะโต๊ะปลาน่ะโอ้เดี๋ยวใส่ถุงส่งคนวะ <laughs> ไหนด่ะปลาขาวอ่ะสักตัวโอ้
โตแล้วไหนเนี่ย
อืมตัวงามอยู่ตัวปลาขาวเนาะตัวงามอยู่ตัวงามตัวงาม โอ้
โอ้ยตัวใหญ่เนาะโอ้ยสะดุ้งจงพงเลย กำลังสิบอกฟ้องจับ
จวดบ่จวดบ่ จวดไหม จวดไหม บึ้ม บึ้มใส่เบิ่งดู บึ้มใส่เบิ่งดู อืม
ยังบ่มาไกลทางนี้เนาะ